ค่ะ ข้าเจ้าเลื่อนจักเทื่อค่ะลูก มันเลื่อนศาลนะแม่ เลื่อนศาลจะบอกว่า เลื่อนครั้งแรกอะ เขาจะให้เลื่อน แต่ถ้าคุณจะเลื่อนครั้งที่สอง คุณต้องยื่นเรื่องต่อศาล แบบว่าศาลต้องดูแล้วเห็นสมควรจริงๆ เขาถึงจะให้เลื่อน คือคุณเลื่อนได้สองครั้งนั่นแหละ แต่ว่าครั้งที่สองอาจจะยากหน่อย ครั้งที่สองนี่สิยากเนี่ยได้แม่เด้อ เพราะว่าครั้งแรกเหมือนเขาให้คุณเลื่อนไปแล้ว แล้วคุณมาเลื่อนอีกครั้งหนึ่งอะ เขาจะมอง ศาลจะมองว่าคุณแบบ คุณเบี้ยว คุณบิดเบี้ยว คุณแบบบ่ายเบี่ยง ไม่อยากขึ้นศาลเสียนะ แต่ว่าฉันบอกเลยว่าอีเบี้ยวนี่มัน อีเลื่อนเนี่ย อีเลื่อนเนี่ยมันเดินเกมผิด เพราะอะไรรู้ไหมแม่ มันบอกว่าเลื่อนเพราะติดธุระโน่นนี่หีแตกใช่ไหม แล้วอันลงโซเชียลพาลูกชายไปซื้อเกิบซื้อหยัง แม่ ฉันบอกนะ ทนายเนี่ยเขาเอาไปใช้เป็นหลักฐานในศาลได้นะ ฉันบอกเลยว่าเนี่ย จำเลยจงใจที่จะไม่มาศาล จังเสียแม่ เขาใส่ได้เบิดเด้ พวกจังเสียเขาใส่ได้เบิด เพราะฉะนั้นนะ ถ้าเราจะฉลาดนะ เราต้องอัพงงอัพงานขึ้น เราอย่าไปอัพชีวิตส่วนตัวนะคะ เพราะว่าศาล ไอ้ทนายเขาเก็บทุกดอกเลยจะบอกให้ อย่าซัว อย่าซัว เพชรเม็ดงามคนนี้รูปร่างเล็กเสียงดี มีผลงานของตัวเอง ไม่ผิดหวัง ความสามารถ โอเคแม่ ช่วงนี้ตาจ้อยดูมีความสุขอะไรหลายๆอย่าง เป็นไปด้วยดี ยิ้มเป้ยๆ มันผ่านอะไรมาหลายอย่างไง ทุกวันนี้ก็คือกอบโกย กอบโกยอย่างเดียว ฟังจากอเมริกาค่ะ วันนี้หยุด โอเคค่ะแม่ สวัสดีค่ะน้องพอ สวัสดีค่ะแม่ ถ้าแพ้รอบนี้บินฮ่องกงไหมพอ ฮ่องกงค่ะ เพราะว่าคดีแรกมันรอลงอาญาแล้วนะคะ อันนี้คดีที่สองก็บินไปฮ่องกงเลยค่ะ นะคะ ไฟลท์ด่วนนะคะ private jet เลยค่ะ นะคะ เจ็ตเล็กเลย ถ้าเป็นนี้จะรีบไปศาลให้มันจบจบเรื่อง ก็ใช่ไง ทำไมมึงไม่ไปศาลนะ เป็นอย่างมึงก็บ่ไปศาล คันมึงคิดว่ามึงมั่นใจแฮงนะ เพราะว่าวันนี้คดี 5 ล้านใช่ไหม ใช่ค่ะ คดี 5 ล้าน เพราะว่ามันอยู่ที่ศาลขอนแก่น ถ้าเป็นคดีอีกคดีหนึ่งอ่ะ มันจะอยู่ที่ศาลในยโส มันคนละศาลกัน เพราะนางฟ้องอ่ะ นางฟ้องที่ยโส ขึ้นศาลก็ต้องไปขึ้นศาลที่ยโสนะคะ แต่วันนี้นางขึ้นศาลที่ขอนแก่น เพราะฉะนั้นคดี 5 ล้านค่ะ อย่าบอกมัน เพราะว่ามันสิป่อง มันแฮงปึกอยู่ <laughs> อย่าบอกมัน เออ มันแฮงปึกอยู่ มันก็ปึกในแบบของมันน่ะเนาะ สิว่าจั่งใดล่ะเนาะแม่เนาะ ตาจ้อยได้ใจแม่ทั้งหลาย คือไม่วิ่งตามเกม ถึงอีแขวพาหลานวิ่งหนีก็เฉยๆ นิ่งๆ ใช่ เออ ให้มันเฮ็ดไปโลด ให้มันเฮ็ดไปโลด ซุมหา ซุมหาขวายแม่ สวัสดีจากวอชิงตันค่ะ สวัสดีค่ะแม่ค่ะ สวัสดีแม่ออมแอมนะคะ วันเปิดวงอยากไปหน้าฮ้านเด้ แต่บ่มีคนพาไป เอา จ้างคนไปเลย สวัสดี ผอ. ตาจ้อยทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อต แต่มีเวลาให้ลูกเสมอ ใช่ ถ้านางมีลูก ถ้านางเลี้ยงลูกเองเนี่ย บอกเลยว่านางเลี้ยงลูกดี นางมีงานอยู่กาฬสินธุ์ไง เอางานอยู่กาฬสินธุ์ ขอนแก่นกาฬสินธุ์ก็บ่ไกลนี่แหละ เห็นบ่ คุณขึ้นศาล 9 โมง เสร็จประมาณจักเที่ยง ขึ้นศาล 9 โมง เสร็จประมาณเที่ยง คุณมีเวลาจากประมาณ เอา บ่ายโมง บ่ายโมงขับไปกาฬสินธุ์น่ะ มันสิจักชั่วโมงเอา ยังไงคุณก็ถึง คุณก็ถึงอันเวทีก่อนขึ้นแสดงอยู่ดี เอาอีหลีซะ ขอนแก่นกาฬสินธุ์น่ะกี่ชั่วโมง นางแขวก็ไม่กลัวบาป กลัวกรรมเลยเนาะ ขนาดท้องอยู่แท้ๆ มันสิย้านหยังซุมเนี่ย ตาจ้อยนิ่งมาก มีความสุข ไม่วิ่งตามพวกมัน ให้มันกรี๊ดดิ้นไปทั้งเรื่องลูกและเรื่องต่างๆ โอ้ย มันเฮ็ดไปโลด ลึกๆ แล้วมันคงกลัวนั่นแหละ ถึงไม่ไป ก็กลัวค่ะ ก็กลัว เพราะถ้ามันพลาดคดีนี้ก็คือคุกเลย แล้วก็คุกอยู่แล้ว บัดนี้มันก็สิเล่นบทได้บัดเนี่ย ซุมญาติพี่น้องมัน ซุมเอฟซีมัน ดูสิ พ่ออยากให้แม่เข้าคุก เน่ มันก็สิเล่นมุกนี้ได้บัดเนี่ย เบิ่งเด้อ พ่อเป็นคนส่งแม่เข้าคุก ปวดแบบ ก็สิเล่นอยู่ส่ำนี้ที่พวกซุมเนี่ย แต่ไม่คิดในสิ่งที่ตัวเองทำนะ ไม่คิด เออ มันไม่คิดนะ รอความฟินบีบีร้องเพลงคู่ค่ะ เลิศ ขอนแก่นกาฬสินธุ์ติดกันจ้ะ เออ ขนาดมันสิใช้เวลาจักชั่วโมง พ่อจึงบอกว่า ขับรถจากขอนแก่นไปถึงกาฬสินธุ์น่ะมันจะกี่ชั่วโมง มันบ่ได้ไกลเด้ ขอนแก่นกาฬสินธุ์ห่างกัน 70-80 โล กะขึ้นอยู่ที่ว่ามันอยู่อำเภอใดนำเนาะ งานมันอยู่อำเภอใด แต่ใดๆ ผอ. รู้สึกว่ามันไม่ได้ไกล ขึ้นศาลแล้วก็ยังขับรถไปงานก็ยังทัน แต่คุณเลือกที่จะไม่ไป แม่นบ่ ขอนแก่นกาฬสินธุ์ติดกันค่ะ ไม่ไกลเลย ใกล้ ใกล้กันแค่ชั่วโมงกว่า ถูกต้อง 70 กิโลกับชั่วโมงหน่อยๆ ผอ. นางเลื่อน ถ้าไม่เอาบักลิงกังเข้ามาในชีวิต เรื่องทุกอย่างมันคงไม่เป็นแบบนี้ดอก มันเป็นอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าตัวนางเอง ตัวนางเองทั้งนั้น ลูกสาวฮ้องให้ฟังเบิ่งดู แม่ๆ อยากอันฮ้องตามมาส่องเจ้าไว้ ไอ้เรื่องตุ๊กตาก็ไปตั้งหลายรอบนะ ยิ่งยื้อเหมือนยิ่งตกต่ำ คนดูไม่มีที่ยืน มีแต่ที่นอน ถูกต้อง ตอนนี้ถ้าพูดเรื่องลูกจนแฟนๆ รู้ทันกันทั่วโลก แค่โพสต์บอกแฟนยิ้มว่ามุกเดิมๆ เอาที่สบายใจเลยค่ะ เอาที่สบายใจจ้า ผอ. บักลิงกังคงอยากให้นางมาลีติดคุก มันจึงไม่พามาขึ้นศาล มันจะมาส่งทีเดียวขึ้นเครื่องไปฮ่องกง ถูกต้องค่ะ ค่ายอาจารย์ประจักษ์ เทเขยลาว เอาติ ค่ายอาจารย์เทเขยลาว หวี หวุย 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 ค่ายไห ผอ. อ่านผิด เออ สอยให้ฟังแน่ ผอ. <laughs> สอย สอยพี่น้องฟังสอย สอย สอยพี่น้องฟังสอย นกแต่แต้วบินข้ามป่ายอ้อย ผู้สาวยโสรีบๆ น้อยๆ ยังอีกบุนี่ <laughs> คิดว่าทัน <laughs> เอาไหม เอาไหม สอยไหม สอยไหม เดี๋ยวคิดก่อน เดี๋ยวคิดก่อน คิดก่อน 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 เออ เดี๋ยวมันบ่คิดบ่ได้ เดี๋ยวมันสิบ่ไป ส่วนตัวเสียง ผอ. ม่วนกว่า แต่ แม่ ฉันได้ไปฟังอันท่อนหนึ่งน้อยๆ นั่นแม่ รอพี่ที่ บขส. บ่ แต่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 อะไรของนางน่ะ อีหยังวะ อีหยังวะ แต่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  แม่ มันแบบ แม่ ฉันแบบ มันไม่ได้เข้ากันเลยนะแม่ แต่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  อ.ประจักษ์ เทงานปีหน้า ผอ. สาเหตุว่าอาจารย์ไม่ชอบแม่นุช เอ้า จังใด อุ๊ย เขาว่าอย่างนั้นเลยเหรอ เขาว่าจังสันเลยติ สาเหตุอาจารย์ไม่ชอบแม่นุช เอา แม่นุชเขาเฮ็ดอีหยังให้ แม่นุชเขาก็คือบ่ได้ไปอีหยังรุนแรงเด้ล่ะ แม่นุชเขาก็ขายของอยู่มื้อๆ นึงก็ได้ หวย คือว่าจังสัน เขาไม่ชอบเป็นการส่วนตัวเขาเลยเท ปะ อุ๊ย อุ๊ย อย่างนี้ก็มีเหรอ วะ อุ๊ย อันนี้โบรกเกอร์หน้าแตกนะ โบรกเกอร์หน้าแตกนะ เพราะโบรกเกอร์เป็นคนขายงานให้แม่นุชนะ อุ๊ย เสียหายหลายแสนนะนี่ แม่นุชออกมาพูดอยู่ค่ะ ว้าย เดี๋ยวต้องต่อสายตรงกับแม่นุชแล้ว